มือถือจอพับนะครับที่เป็นเจ้าตลาดของ Market นี้เลยนะฮะ อย่าง Samsung Galaxy Z Flip เจ็ด เนี่ยนะครับผมในรุ่นใหม่เนี่ยมีการเพิ่มขนาดหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นนะครับทางด้านนอกและด้านใน เพิ่มขนาดแบตเตอรี่ขึ้นมาสักนิดหน่อยนะครับผมแต่ยังใช้ชิปเซ็ต Exynos อยู่นะฮะ วันนี้มาดูกันดีกว่าครับว่าใช้งานจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะรอดไหมครับกับ Samsung Galaxy Z Flip เจ็ด ฮะ มาช้าแต่มาชัวร์นะครับผมเครื่องอาจจะมาช้ารีวิวจะมาช้าหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าการดีไซน์ของ Samsung Galaxy Z Flip เจ็ด ครั้งนี้นะครับทำมาได้ดีกว่ารุ่นก่อนมากๆนะฮะซึ่งมันก็คาดเดาได้แหละว่ามันจะพัฒนามาทางนี้นะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือหน้าจอนอกเห็นไหมฮะมันสุดขอบคุมไปถึงตัวกล้องเลยนี่มารอบๆเลยแบบนี้เต็มจอเต็มตามากนะครับผมซึ่งตัวหน้าจอด้านนอกเนี่ยนะครับเพิ่มขนาดจาก สามจุดสี่ นิ้วเป็น สี่จุดหนึ่ง นิ้ว เยอะอยู่เหมือนกันนะ ส่วนจอด้านในก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับ จากเดิมที่อยู่ หกจุดเจ็ด นิ้วเป็น หกจุดเก้า นิ้วนะครับผมโอ้ใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวนะครับผม มันก็ดูดูออกแหละว่าแบบเครื่องมันมีความยาวขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องความบางเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่ามีเครื่องที่บางลงเล็กน้อยนะครับ อาจจะด้วยความที่แบบว่าเขาทำเหลี่ยมสันเครื่องนะครับให้มันเหลี่ยมขึ้นกว่ารุ่นก่อนทำให้พอจับถือแล้วมันรู้สึกได้เลยว่า เอ้ยมันบางลงว่ะ แล้วในทางตัวเลขเนี่ยมันก็บางลงจริงๆนะครับผม ส่วนตัวสแกนนิ้วนะครับ อันนี้ยังน่าเสียดายนะครับ ผมไม่ชัวร์ว่าเทคโนโลยียังไปไม่ถึงหรือยังไงนะฮะ แต่ว่าตัวสแกนนิ้วก็ยังอยู่ที่ปุ่ม power เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ให้อภัยได้ฮะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องของความคงทนของมือถือจอพับเนี่ยโอเคแหละ เรายังเห็นอยู่ในตามโซเชียลมีเดียตาม Facebook หรืออะไรต่างๆเนี่ยยังมีผู้ใช้งานที่เจอจอดำจอดับจอไม่สวยอยู่อย่างเงี้ยซึ่งซึ่งผมมองว่าจอพับอะมันต้องเจอกันได้แบบนั้นด้วยความเทคโนโลยีมันยังใหม่ ต่อให้มันออกมาสักพักแล้วก็ตามอะแต่มันก็ยังใหม่อยู่แต่ Samsung เนี่ยผมนับได้ว่าเป็นมือถือจอพับที่น่าจะทนที่สุดแล้วนะครับผมมันทนที่สุดแล้วมันมีการพัฒนาที่ก้าวกระโดดกว่าแบรนด์อื่นๆเยอะมากเรื่องของบานพับเรื่องของความแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราสามารถจับสะบัดอย่างเงี้ยได้เพื่อให้แบบว่ามาโชว์ความแข็งแรงกันเลยอะแล้วก็เราก็มั่นใจได้ว่าจอหรือว่าบานพับต่างๆมันจะไม่เป็นอะไรนะครับผมส่วนเรื่องมาตรฐานการน้ำกันฝุ่นครับก็ยังใกล้ๆเดิมครับก็คือ ไอ พี สี่สิบแปด นะฮะก็เรียกได้ว่ากันฝุ่นระดับหนึ่งนะครับแล้วก็กันน้ำระดับแปดเลยก็ถือว่าลึกอยู่เหมือนกันนะส่วนเรื่องบานพับตรงนี้ผมเสริมนิดนึงเห็นป่าว่ามันบางแบบไม่เห็นรอยช่องว่างแล้วอะเอากางมาปั๊บอย่างนี้แต่ตรงนี้ก็ยังตรงไม่สุดนะเวลากางออกมาจะมีเอียงแบบนิดนึงประมาณแบบครึ่งองศาอะไรอย่างเงี้ยแต่พับลงมาก็สนิทดีนะครับจะไม่มีช่องว่างเหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะครับผมวิธีการวัดความแน่สนิทแบบสุดคลาสสิกเลยที่เขาใช้กันนะครับก็คือเอากระดาษมาใส่ตรงกลางอย่างนี้แล้วก็พับแล้วก็จับที่กระดาษอ่ ถ้าอย่างเงี้ยคือพับสนิทนะครับผมถามว่าทำไมต้องมาวัดอะไรไร้สาระอย่างนี้ด้วยพี่จริงๆมันไม่ไร้สาระนะครับยิ่งสนิทเท่าไหร่ยิ่งบางเท่าไหร่แปลว่ามันจะทำให้มีสิ่งของแปลกปลอมที่อยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยเข้าไปติดในโทรศัพท์ได้น้อยที่สุดนะครับจะเป็นกุญแจเหรียญตั๋วเศษกระดาษใบเสร็จอะไรเงี้ยทุกอย่างมันล้วนที่จะมีสิทธิ์ที่จะสร้างความเสียหายให้กับมือถือได้นะฮะฉะนั้นก็การที่มันบางอย่างเงี้ยถือว่าดีมากๆตัวนี้นะครับรันอยู่บน One ยู ไอ แปด นะครับบน Android สิบหก แล้วนะฮะต้องบอกเลยว่าทุกฟีเจอร์ที่เราได้ใช้กันใน Samsung Galaxy ที่เป็นรุ่นเรือธงเนี่ย Galaxy เอ ไอ ต่างๆเนี่ยได้ใช้ครบแทบทั้งหมดเลยนะฮะแต่จะติดตรงที่ว่าผมไม่สงสัยแล้วแหละความลื่นไหลความเสถียรอะไรต่างๆ Samsung ถือว่ามีเรื่องนี้ค่อนข้างสูงทั้งเรื่องการอัปเดตด้วยอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าตัวจอนอกอ่ะผมรู้สึกว่ามันยังโอเคมันใหญ่ขึ้นก็จริงแต่ว่ามันยังทำอะไรได้ใกล้ๆเดิมนะฮะใกล้ๆเดิมยังแบบว่าไม่ได้มีอะไรให้เล่นมากมายสมมติผมกดค้างเพื่อที่จะเพิ่ม edit มันก็จะบอกให้เปิดหน้าจอขึ้นเปิดปั๊บมันก็ยังเป็นฟีเจอร์เดิมๆอ่ะนึกออกปะไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามากมายแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไปโหลดตัวแอปพลิเคชันสำหรับตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอยู่ดีนะครับผมถ้าเกิดใครที่ใช้พวก Z Flip อะไรเงี้ยจะรู้กันมันจะมีแอปอยู่ไม่กี่ตัวที่แบบว่าช่วยให้เราปรับแต่งหน้าจอนอกได้สนุกขึ้นนะครับผมเรื่องของ performance บ้างนะครับผมมันก็เออเรียกว่าน่าเสียดายแล้วกันที่ไม่ได้ใช้ Snapdragon แปด Elite นะครับเหมือนตัวบนๆนะฮะทั้งที่ราคาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะสำหรับ Z Flip เจ็ดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากได้ Snapdragon เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ให้เป็น Exynos สองห้าศูนย์ศูนย์ มานะครับผมถามว่ามันใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันโอเคไหมสบายๆครับผมใช้แบบไม่ได้มีติดปัญหาอะไรหรอกนะมันก็ใช้ทั่วไปได้แหละเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อาจจะเล่นเกมถ่ายรูปเยอะมีการตัดต่อคลิปสั้นคลิป TikTok ในมือถืออะไรเงี้ยอาจจะเริ่มเจอปัญหาเรื่องความร้อนแล้วแล้วก็เรื่องความแรงที่อาจจะทำได้ไม่เท่า Snapdragon นะครับผมแต่ประเด็นหลักๆเลยคือความร้อนความร้อนปั๊บแบตไหลอ่าต่อให้เพิ่มแบตขึ้นมาก็จริงแต่ว่าโอเคแหละใช้งานทั่วไปอึดกว่าเดิมแต่พอเราใช้งานหนักๆกับชิป Exynos อ่ะมันกลับทำประสิทธิภาพแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้ตามที่เราคาดหวังไว้ว่ามันจะอึดขึ้นนะฮะตรงนี้ก็น่าเสียดายที่ยังได้เป็น Exynos มาในส่วนอื่นนะครับในเรื่องของ performance ก็ถือว่ายังใช้งานได้ดีโอเคอยู่ระดับหนึ่งนะครับในชีวิตประจำวันนะฮะถ้าเกิดเราเทียบในตลาดอย่างเงี้ยคือโอเคแหละมันจะมีบางค่ายที่ต้องการทำราคาก็จะเอาชิปเซ็ตรุ่นรองใส่ในรุ่นพับเข้ามานะฮะเพื่อให้ทำราคาได้ถูกลงแต่ถ้าเกิดเราเน้นความแรงความเสถียรเรื่องของการรับประกันบริการหลังการขายผมว่า Z Flip เจ็ด เนี่ยไม่มีใครกินเรื่องนี้ได้จริงๆฮะเรื่องกล้องกันบ้างครับกล้องเนี่ยนะครับยังเป็นสเปคที่คล้ายๆเดิมนะฮะก็คือห้าสิบล้านพิกเซลเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide ที่สิบสองล้านพิกเซลคุณภาพเนี่ยดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนมาสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้โดดเด่นฉีกออกมาจากรุ่นอื่นๆขนาดนั้นนะฮะจะไม่เหมือน ซี โฟร์ ที่ได้รับการอัปเกรดกล้องเป็นตัวเดียวกับ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า Ultra เลยอะไรเงี้ยตัวนี้จะยังไม่ขนาดนั้นนะครับผมรูปที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็น skin tone สไตล์ Samsung อยู่ก็จะมีสีสันมี contrast ที่กลางๆนะครับแบบใช้งานง่าย นะฮะถ่ายอะไรออกมาก็จะเป็นแบบโทนกลางๆ แต่งต่อได้โพสต์เลยก็สวยดีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ แต่โดยรวมถือว่ายังทำ performance ออกมาได้ดีนะครับ ส่วนการที่เขาไม่มีเลนส์ซูมเป็นอะไรไหมสำหรับผมไม่ใช่ปัญหาฮะ เพราะว่าผมใช้ตัว สองเอ็กซ์ เอาก็ได้นะครับ ก็คือกดเนี่ยมันก็มีให้เลือกคูณหนึ่งคูณสองเพื่อที่จะได้เอามา crop sensor เอาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ไม่ได้แย่นะครับผมก็ได้คุณภาพที่โอเคใช้ได้ดีเลยทีเดียว แต่บางคนเขาอยากเอาไปแบบซูมไกลไงซูมคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแต่ฮัลโหลตัวแค่เนี้ยถ้ายัดมาได้ก็เก่งมาก ๆ เลยอะเท่านี้ก็ถือว่าโอเคมาก ๆ แล้วครับ สรุปนะฮะสำหรับ Samsung Galaxy Z Flip เจ็ด นะครับผมตัวดีไซน์เนี่ยนะครับทำได้แบบว่าพรีเมียม ตามสไตล์ Samsung แน่นอนงานประกอบ Build Quality ทุกอย่างคือสมราคาสมน้ำสมเนื้ออยู่แล้วนะครับผมเขาไม่ทำให้เสียชื่อแน่นอน จอใหญ่ขึ้นตรงนี้ก็ดีนะครับ ใช้งานได้เต็มอิ่มเต็มตามากขึ้นนะฮะ กล้องคุณภาพดีชอบสำหรับผมคือกล้องง่ายๆอ่ะกล้องง่ายๆ ถ่ายยังไงก็ออกมาโอเคครับ และอีกอย่างที่ทำให้ซื้อก็คือเรื่องของ Galaxy เอ ไอ นะฮะ ใครที่แบบว่าติดการใช้พวก Galaxy เอ ไอ อย่างเงี้ยใช้ในการช่วยแปลเป็นล่ามต่างๆเงี้ยตัวเนี้ยถือว่ายังดีอยู่ยังได้ฟีเจอร์ที่ครบถ้วนอยู่นะครับผมในเรื่องข้อสังเกตก็มีอยู่บ้างครับผมอย่างแรกเลยคือชิป Exynos ถ้าใครที่เป็นสายเล่นเกม หรือว่าใช้ทำคอนเทนต์หนักๆเนี่ยนะครับอาจจะต้องพิจารณาสักนิดนึงว่าคุณจะต้องเจอปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนนะฮะแล้วก็จอนอกครับต้องมีการอาศัยแอป Third Party ในการมาปรับแต่งอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผมส่วนเรื่องชาร์จเนี่ยชาร์จก็ยังไม่ได้เร็วมากนะครับคิดว่าเขาน่าจะต้องการคุมความร้อนด้วยแหละเพราะว่าจอพับใช่ปะถ้าเกิดคุณชาร์จแล้วพับอยู่เงี้ยไม่ใช่เกิดความร้อนสะสมแล้วอมความร้อนอยู่ข้างในเครื่องได้ฉะนั้นเขาจะไม่ปล่อยความเร็วของการชาร์จเนี่ยให้มากเกินไปนะครับเพื่อคงความร้อนให้มันอยู่ในระดับที่มันโอเค ตัวเครื่องยังรับได้อยู่ สุดท้ายนะครับถ้าเกิดคุณอยากได้มือถือที่ใช้ในชีวิตประจำวันและไม่เหมือนใครเนี่ยนะครับผมถือไปไหนก็แบบว่าอุ๊ยดูเก๋อะดูแบบดูฉลาดเลือกดูเป็นสาวโซเชียลดูเป็นแบบว่า Instagrammable อะไรเงี้ยผมว่า ZFlip7 จัดได้จริงๆนะครับผมเป็นแบรนด์ที่ไว้ใจได้นะฮะอย่าง Samsung เนี่ยศูนย์บริการก็เยอะการรับประกันก็ดีนะครับบริการหลังการขายไว้ใจได้ก็ฝากไว้ด้วยฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับกับ FT Review สวัสดีครับ